ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ นี่ก็ พามาเก็บ ไข่ไก่ ไก่ นี่ก็เริ่มไข่แล้วครับ ไข่บ่พร้อมกันครับ ไข่10ประมาณได้10กว่าตัวแล้วมั้งครับ เอานั่นครับ3หน่วย3หน่วยนี่ ครับ ไข่ ใหม่ครับ นี่ครับ หัวแต่เริ่มไข่เนาะครับ มีหน่วยเดียว เห็นมีสอง นี่ครับ ล้างอาหารนะครับ ออกมายังวุ่น นี่ก็ ร้านหน้าคอก โอ้มันขบเป็นหลุมเป็นหลุม <laughs> มองอยู่ โอ้ทางนี้หลายแน่อยู่ครับไข่หลายครับไข่หลายตัว สอง สี่ หก คนติดไข่8หน่วย ทางนี้8หน่วย นี่2หน่วย นี่ก็14หน่วยครับมื้อเช้านี่เก็บไปแล้ว5หน่วย มื้อเช้าเก็บไป5หน่วยนี่14 19เริ่มไข่แน่แล้วครับ19หน่วยแล้ว นี่แหละ อันนี้ยัง ตอนเที่ยง มาเก็บตอนเที่ยงครับ ไก่จะไข่ยามเช้า ไข่ยามเช้ากิน ให้อาหารเสร็จก็พากันไข่ ไข่ยังไข่บ่เบิดทุกตัวครับไข่หัวแต่เริ่มไข่ นี่ก็ นี่ครับ ไข่ไก่สดๆ จาก ตูดไก่ ได้เอาน้ำมาให้น้ำเบิดแล้วครับ ก็เริ่มไข่แล้ว พอได้เก็บ ไว้ให้หลานทอดโรงเรียน นี่ก็สิได้เอา น้ำให้ไก่แล้วครับ น้ำก็ ขังใส่โอ่งไว้ น้ำเบิดแล้ว กุ๊ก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  อย่าออกมาอย่าออกมาอยู่ในนั่นแหละ นี่ออกมาหยังนี่ นี่ครับ ได้14หน่วยมื้อเช้าเก็บไป5นี่ออกอีก14ยามแลงก็ไข่บ่หลายครับ ยามแลงได้หน่วยบุ โอเคครับอันนี้ก็มาเก็บไข่ ช่วงแรกๆครับ ก็มันยังไข่บ่พร้อมกันครับ ก็ มีตัวไข่แหน่ตัวยังบ่ไข่แหน่ เป็นนำอากาศพร้อม อากาศก็ เปลี่ยนแปลงบ่อยครับตกแหน่ร้อนแหน่ ไก่ก็เครียดทรงเครียดๆ แต่อันนี้ก็ปล่อยยามแลง ปล่อยออกมาข้างนอกครับมากินหญ้ากินหยัง ช่วงมันบ่ไข่ค่อยปล่อย ช่วงมันไข่ก็ขังมันไว้เอามันไว้ในคอก ช่วงมันบ่ไข่ช่วงแลงบ่ค่อยไข่ครับก็ปล่อยมันออกมาให้มัน ผ่อนคลายอารมณ์ดีจักหน่อย หาเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ มันก็ได้ช่วยได้ให้ไก่มันอารมณ์ดีกว่าเก่านั่นก็เข้าไปไข่อีกแล้วครับนั่น มันเข้าไปไข่แล้วโอ้ตัวเพิ่นก็ไข่ตัวเพิ่น ตัวเพิ่นก็เข้าไปไข่มั้ง รังนี่มักไข่กันหลายมักใส่กะละมังมักกะละมังจั่งใดบุนี่ มักไข่เป็นรังจั่งซี้เพิ่นบ่ไข่เดะนี่ ไข่พร้อมกันเบิดก็สิไข่ซุรังอยู่ล่ะครับ มื้อนี้ก็ ส่ำนี้เด้อครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ